สวัสดีค่ะ นักเรียน ป.1 ทุกคน วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ก่อนอื่นครูขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ครูชื่อนางสาว PANPAPORN BOONSRI ค่ะ ชื่อเล่นชื่อครูกระต่ายนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องภาษาไทยในหล้าน่ารู้กันค่ะ อันแรกนะคะก็จะเป็นแผนที่นะคะ ข้อมูลนะคะ นี่คือแผนที่การใช้ภาษานะคะ หรือว่าการใช้ภาษาไทยของเรานั่นเองนะคะ ก็จะมี 6 ประเทศค่ะ ประเทศแรกนะคะก็จะเป็นประเทศไทยค่ะ ประเทศไทยนะคะ กลุ่มภาษาที่ใช้นะคะ ประกอบไปด้วยกลุ่มภาษาไทยกลางนะคะ ตะวันออกได้แก่ภาษาไทยถิ่นเหนือ ภาษาไทยทรง แล้วก็ภาษาไทยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นกลุ่มภาษาไทยกลางตะวันออกนะคะ ได้แก่ภาษาญ้อ ภาษาพวน ภาษาผู้ไทยนะคะ ภาษาอีสานค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นภาษาไทยตะวันตกเฉียงเหนือค่ะ ได้แก่ภาษาลื้อ ภาษาไทยใต้คงค่ะ ประเทศที่ 2 นะคะ คือประเทศจีนค่ะ ประเทศจีนนะคะ กลุ่มภาษาที่ใช้ประกอบไปด้วยกลุ่มภาษาไทยกลางนะคะ ได้แก่ภาษาจ้วงใต้ค่ะ กลุ่มภาษาไทยตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ได้แก่ภาษาไทยหย่าค่ะ ภาษาปาดี ภาษาไทยฮ่องจีนค่ะ กลุ่มภาษาไทยกลางตะวันออกนะคะ ได้แก่ภาษาลาวค่ะ ภาษาญ้อ ภาษาพวน ภาษาผู้ไทยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นกลุ่มภาษาไทยตะวันตกเฉียงเหนือค่ะ ได้แก่ภาษาลื้อ ภาษาไทยใต้คงค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นกลุ่มภาษาไทยเหนือนะคะ ได้แก่ภาษาแสก ภาษาไทยแมน แล้วก็ภาษาปู้อี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นประเทศที่ 3 นะคะ คือประเทศลาวค่ะ ประเทศลาวนะคะ กลุ่มภาษาที่ใช้นะคะ ประกอบไปด้วยกลุ่มภาษาไทยกลางตะวันออกนะคะ กลุ่มได้แก่ภาษาลาว ภาษาพวน ภาษาอีสานค่ะ กลุ่มภาษาไทยตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ ได้แก่ภาษาลื้อ ภาษาไทยใต้คงค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นประเทศอินเดียค่ะ ประเทศอินเดียกลุ่มภาษาที่ใช้นะคะ ได้แก่กลุ่มภาษาไทยกลางตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ได้แก่ภาษาตุรุงค่ะ แล้วก็กลุ่มภาษาไทยตะวันตกเฉียงใต้เฉียงเหนือค่ะ ได้แก่กลุ่มภาษาอาหม หม แล้วก็ภาษาไอตน ภาษาคำตี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นประเทศพม่าค่ะ ประเทศพม่ากลุ่มภาษาที่ใช้นะคะ ประกอบไปด้วยกลุ่มภาษาไทยกลางตะวันออก ได้แก่ภาษาไทยถิ่นเหนือค่ะ ภาษาพวนนะคะ ต่อไปเป็นกลุ่มภาษาไทยตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ ได้แก่ภาษาอาหม ภาษาลื้อ ภาษาคำตี้ ภาษาเขิน แล้วก็ภาษาคำยังค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นประเทศเวียดนาม ประเทศเวียดนามนะคะ ภาษาที่ใช้ประกอบไปด้วยภาษาไทยกลาง ได้แก่ภาษาม่านซาวลาน ภาษานุง ภาษาไต ภาษาซึนลาวค่ะ กลุ่มภาษาไทยตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ได้แก่ภาษาไทยท่าน ภาษาไตซาปา แล้วก็ภาษาไทยฮ่องจีนค่ะ ต่อไปนะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ